ประจักษ์ชัย ลั่นยูกิไม่ได้เล่นละครไม่ได้บกพร่อง แค่ไม่สะดวกเซ็นสัญญา ทำเอาแฟนคลับงงทันที เมื่อเพจดังออกมาโพสต์ถึงเรื่องนักร้องหมอลำสุดฮอตยูกิไหทองคำว่าถูกเปลี่ยนตัวไม่ได้ให้เป็นนางเอกละครช่องดัง ย่านอโศกแล้ว เพราะไร้เงามา fitting ในวันนัด สร้างความสงสัยว่าถูกถอนจากบทนี้หรืออะไร โดยเพจคนลูกทุ่งโพสต์ว่าทำไมยูกิไหทองคำโดนเปลี่ยนตัวไม่ได้แสดงช่องวัน โดนเปลี่ยนตัวจากบทนางเอกเรื่องนางฟ้ากำกร โดยในวัน fitting นักแสดงไร้เงายูกิมาร่วม fitting ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าทำไมเธอถึงถูกถอนออกจากบทนี้อย่างไรอะไร พร้อมยังบอกให้รอทางค่ายต้นสังกัดไหทองคำออกมาชี้แจงอีกด้วย ล่าสุด เฟซบุ๊กของนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำออกมาชี้แจงถึงประเด็นยูกิข้างต้นว่าระบุว่าแฮชแท็กยูกิไม่ได้เล่นละครไม่ได้บกพร่องอะไรครับ เพียงแค่มีข้อเสนอจากผู้จัดให้เซ็นสัญญา 5 ปี ทางค่ายไหทองคำและคุณแม่น้องเลยไม่สะดวกเข้าใจตรงกันนะครับ ไม่ได้ผิดพลาดและไม่ได้ผิดใจอะไรกัน ด้วยบทฟ้าผ่า สิ้นสภาพนางเอกซะงั้น ผู้คนตกอกตกใจหมดเลย และโพสต์ย้ำอีกครั้งว่าแฮชแท็กยูกินางเอกละครมีติดต่อหลายเรื่องและหลายช่อง ด้วยเหตุที่น้องติดสัญญาค่ายเพลงไหจึงไม่สะดวกเซ็นสัญญาเข้าสังกัดผู้จัดละครท่านใดท่านหนึ่ง เพราะงานละครช่องอื่นผู้จัดการอื่นๆให้โอกาสและอยากส่งเสริมน้องเช่นกัน จึงเรียนมาเพื่อทราบว่าน้องไม่ได้บกพร่องใดๆ ก่อนจะคอมเมนต์อีกว่า อย่ามาว่าปลดฟ้าผ่าสิ้นสภาพนางเอกละครนั่นนี่โน่นบ่รู้จริงก็อย่ามโน ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสนั่นโซเชียล